สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้กะวันหยุดอีกแล้วครับ วันจันทร์ วันแม่ครับพี่น้อง วันที่ 12 สิงหา 2567 ครับ มื้อนี้กะพามาเข้าป่าคือเก่าครับพี่น้อง ก็มาเบิ่งกันนี่ หน่วยม่อนครับพี่น้อง สุกเต็มต้นมันเลย แดงจึ่งขึ่ง แดงจึ่งขึ่งแล้วครับพี่น้อง อยู่นำป่า พริกกะสุกครับพี่น้อง มีเสียงนกเสียงกาครับ ธรรมชาติดีๆ อยู่นี่ อยู่บางตา ตามป่าครับพี่น้อง หน่วยสุกแดง ดื่มกาแฟครับ ครับพี่น้อง หน่วยม่อนกินได้เด้ครับพี่น้อง นี่เก็บไว้นี่ สุกๆ เป่ามดออกในจักหน่อย แซ่บเลย ส้มๆ จักหน่อย นี่ก็หน่วยสุกครับพี่น้อง โอ้ สุกแดงไปแล้ว หน่วยม่อน แซ่บ อยู่ป่าในดงนี่แหละ อยู่กับธรรมชาติ บ้านๆ ของเรา